เพจ Nooker-ZONE ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีบริการอีก100เพชร จดทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ UID และเมลพาสปลอดภัย 100% แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีทุกวันลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเหมือนกันใช่ไหมครับแต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับกล้ามทองนะครับก็ หลายๆคนน่าจะรอนะครับก็มาแน่นอนนะครับพรุ่งนี้นะครับผมบอกเลยว่า พร้อมไหมครับที่จะสุ่มนะครับก็ น่าจะพร้อมนะครับหรือไม่พร้อมนะครับก็มาแน่นอนครับผมในรูปแบบตู้รังผึ้ง 100% นะฮะ <laughs> พูดได้ไหม น่าจะ 100% แหละนะครับคุณดูยังไงมันก็ต้องมาในรูปแบบนั้นหรือว่าทุกคนจะแบบว่าให้มันมาในรูปแบบอื่นนะครับให้ทุกคนเดาแล้วกันนะครับว่ามันมารูปแบบไหนนะผมแต่ผมบอกเลยว่านั่นแหละนะครับรังผึ้งนะครับ ไม่พลาดนะครับน่าจะต้องเป็นรังผึ้งมันเป็นมาในรูปแบบอื่นไม่ได้นะครับมันจะมาทั้งหมด3ชุดเลยนะฮะ เป็น กล้ามทองกล้ามฟ้ากล้ามดำนะครับผมเนาะแล้วก็หน้าจอนะครับ หลายคนนะครับสัญญาไว้ทำอะไรนะฮะก็ทำด้วยนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะมุกนี้ได้เลยนะฮะนี่นะครับ เทียมเขาว่ากันอย่างนั้นนะใครสัญญาอะไรไว้ หวังว่าจะไม่ลืมกันนะแคลรี่แคปไปหมดแล้วนะครับ <laughs> จะโกนหัวให้ดูเลยนะฮะโอ้ยเกินไปใครจะโกนหัวครับเนี่ยจบเลยนะฮะจะเข้าเกมทุกวันนะฮะจะคอสเพย์แคลรี่นะฮะจะไม่พูดคำหยาบจะวิ่งรอบโรงเรียน10รอบโอ้โหเหนื่อยเลยนะฮะจะลดน้ำหนัก5โลจะสารภาพรักจะตั้งใจเรียนอันนี้ได้อยู่นะฮะแต่อันเนี้ย จะโกนหัวเนี่ยใครจะโกนหัวครับโอ้โห มาจริงนะฮะไม่ใช่ว่ามาเล่นๆนะครับผมนะฮะโอ้ใครจะโกนหัวก็เต็มตัวดีๆนะครับผมนะฮะก็มาแน่นอนนะครับสำหรับกล้ามทองนะครับผมเนาะก็มีเพชรเตรียมเพชรนะครับผมส่วนตัวก็เหลือแค่กล้ามฟ้านะครับผมก็จะแบบว่าสุ่มกล้ามฟ้านั่นแหละนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับอย่าลืมเล่นกันด้วยนะครับสิทธิพิเศษของคุณนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมเล่นด้วยนะครับ ส่วนตัวไอ้บอมไม่มีท่าเป็ดนะฮะใครได้ท่าเป็ดก็ดีใจด้วยนะครับเนาะก็ดีใจสำหรับน้องๆด้วยนะครับท่าเป็ดแล้วก็ ท่าเต้นกับแพนกินมาตอนนั้นเดี๋ยวก็มาเหมือนเดิมครับน่าจะมาแบบว่าในการเติมเงินนะครับเนาะแล้วก็ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับที่แบบว่าแลก1วันเอามาใช้เนี่ยครับ ดีมากเลยบอมจะแลกตัวนี้มาใช้นะฮะ ใครที่แบบว่ายังไม่มีอะไรนะฮะก็แลกมาใช้นะครับเป็นอะไรที่แบบดีนะครับสำหรับกิจกรรมเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับคืนสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับปักธงนะครับ เราจะได้ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเนาะตอนนี้ผมก็เล่นมา177นะฮะอันดับ2 163นะครับแล้วก็อันดับ3 49นะฮะอันดับ4 135นะครับ113นะครับ อันดับ800คะแนนนะฮะ101คะแนนนะครับก็177ไม่แน่ใจว่าจะได้เหมือนกันน่าจะได้อยู่แหละนะยังไม่มีใครขึ้นมาแล้วมั้งครับเนาะโอเคได้ประมาณนี้ครับโอกาสสุดท้ายสำหรับทุกคนแล้วนะครับที่แบบว่าจะได้ปักธงมาใช้กันนะฮะ โอเคประมาณนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแจ้งเตือนให้ทุกคนทราบเนาะ ว่าอย่าลืมนะครับ ปักธงแล้วก็ร้าน กล้ามทองกำลังจะมานะครับก็รอจัดได้เลยนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ